สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมดอกอิชินอปซิส อีกแล้วนะคะ วันนี้บาน3ดอกเลยนะคะสำหรับต้นใหญ่นี้ค่ะ ต้นนี้ออกดอกดีมากนะคะสำหรับปีนี้ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งค่ะที่อยู่ข้างๆนะคะ บาน1ดอก ก็เลยมีโอกาสที่จะได้ผสมเกสรเขานะคะ นี่เลยค่ะ พาชมบรรยากาศ มุมนี้เขาก็จะได้รับแดดนะคะ ในช่วงเช้าเยอะนะคะ เป็นบริเวณข้างบ้านฝั่งทางทิศตะวันออกค่ะ สกุลแมมก็จะชอบบริเวณนี้มากๆนะคะ และก็มีโลบิเวียด้วยนะคะ ที่กำลังบาน ค่ะ อันนี้ก็เอามาใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็ ทำการผสมเกสรนะคะ ขั้นแรกทำโดยใช้พู่กันนะคะ แตะบริเวณ เกสรตัวผู้นะคะ อีกต้นหนึ่ง แล้วก็ไปใส่บริเวณเกสรตัวเมียอีกต้นหนึ่ง เกสรตัวเมียก็คือบริเวณตรงกลางที่มี อันเดียวเนี่ยนะคะ ส่วนเกสรตัวผู้ก็คือที่มันเป็น มีละอองฝอยๆผู้ๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปป้ายแตะๆไปเรื่อยๆนะคะ แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะติดฝักหรือเปล่านะคะ เนื่องจากว่าปกติเขาจะเริ่มบานตั้งแต่ช่วงกลางคืนเช้ามืดนะคะ ตอนนี้ 7 โมงกว่าก็อีกสักพักเขาก็จะเริ่มหุบแล้วค่ะ นะคะ หลังจากนั้นก็ใช้ฟอร์เซปนะคะ หรือว่าแหนบช่วยในการผสมด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้เกสรเป็นกลุ่มก้อน แล้วก็ยัดใส่เข้าไปบริเวณ เกสรตัวเมียได้เลยนะคะ ดอกแคคตัสพันธุ์อื่นๆก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ เช่นพวกยิมโนอะไรเงี้ยค่ะ ปกติก็ใช้ถ้าเป็น ดอกที่บานใหญ่ๆชัดเจน แล้วก็ละอองเกสรตัวผู้เยอะแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ใช้พู่กันก็โอเคแล้วค่ะ ส่วนอันนี้ดอกใหญ่นะคะ ก็จะเห็นลักษณะดอกแล้วก็เกสรค่อนข้างชัดเจนนะคะ จะได้เป็นการสาธิตวิธีการผสมเกสร สำหรับต้นอื่นๆด้วยละกันค่ะ สายพันธุ์อื่นๆ อันนี้ก็เป็นยิมโนที่เขาติดฝัก แล้วก็ฝักน่าจะเริ่มสุกนะคะ รอเขาแตะค่อยเก็บเมล็ดไปล้าง แล้วก็เตรียมเพาะได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนยิมโนนะคะ ที่แยกพอร์ตไว้ก็ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ว่าตอนนี้การเจริญเติบโตของเขาก็เริ่ม เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้เพิ่งทำได้ 2-3 วันนะคะ เป็นการแยกพอร์ตโดยการปักดำเป็นกลุ่มๆนะคะ เอาช้อนตักแล้วก็แปะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดเวลาค่ะ แต่ถ้าเราไม่รีบแยกเนี่ย กระถางเขาแน่นเขาก็จะเจริญเติบโตได้ไม่ดีนะคะ หรืออาจจะหยุดการเจริญเติบโต ถ้าเราแยกกลุ่มๆออกมา เขาก็จะได้มีพื้นที่ในการขยายตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นที่ปักทีละต้นนะคะ การจัดเรียงก็จะเป็นระเบียบระยะห่างก็จะเท่าๆกันนะคะ แต่ต้องใช้เวลาเยอะค่ะ อันนี้เป็นการปักดำเป็นกลุ่มค่ะ วางแบบรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็บริเวณที่วางก็จะเป็นได้รับแดดอ่อนๆตอนเช้าจริงๆบริเวณ โรงเรือนนะคะ ก็จะมีสแลนพาง 50% อยู่นะคะ และนี่บอนสีต้นนี้ชอบมากเป็นพิเศษค่ะ ใบเขาสวยแล้วก็มี ลักษณะเป็นทรงกอนะคะ และนี่ก็เป็นฟิโลเดนดรอนเบอร์เบิลมาร์คด่างนะคะ ที่ ทำการตัดมาจากต้นแม่นะคะ ที่มีที่บ้านเนี่ยมีต้นแม่ใหญ่ๆอยู่2ต้นนะคะ พอเขาเป็นพุ่มใหญ่เนี่ยเหมือนว่า กลัวว่าต้นแม่เขาจะโทรมนะคะ แล้วก็จะตัด นะคะออกมานะคะ เพื่อไม่ให้ ต้นแม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ก็จะใส่ดินธรรมดาเลยค่ะ ซึ่งดินใส่น้อยมากนะคะ จะผสมกาบมะพร้าวสับซะเยอะนะคะ แล้วก็รองกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวผสมลงไปเยอะๆนะคะ แล้วก็จะเก็บ ในโรงเรือน เพื่อคุมความชื้นด้วยนะคะ พอทิ้งไว้สักพักนะคะ ประมาณ1เดือนเขาก็จะเริ่มมีรากงอกแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ทิ้งไว้นานแล้วนะคะ ถ้าเราใส่แก้วใส่ภาชนะรียูสนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาใดๆนะคะ แต่ว่า เราใช้ขยะให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็มาเจาะรูข้างล่างแล้วก็ นำมา เป็นกระถางได้นะคะ ข้อดีก็คือว่าเมื่อเขาแทงรากก็จะเห็นลักษณะใสนะคะ จะเห็นว่ามีไม้ด่างหลายๆสายพันธุ์นะคะ ที่สามารถขยายพันธุ์ด้วยการ ตัดกิ่งมาชำแบบนี้ได้เลยนะคะ อาจจะมีทั้งพวกเงินไหลมาด่างนะคะ ออมชมพูอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้อวบน้ำ แล้วก็นี่คือเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะคะ ที่ชอบมากๆนะคะ ตอนนี้เขาด่างชมพูสวยมากค่ะ กลับมาดูที่ Echinopsis อีกรอบนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ